บ้านก็จะเป็นกระจกนะคะ เอาไว้มองวิวเขานะคะ วิวเขาทางทิศนี้นะคะ นี่นะคะ บรรยากาศดีมากๆเลยนะคะ อยู่ตำบลบ้านพร้าวนะคะ อำเภอบ้านนา จังหวัดนครนายกนะคะ บ้านสไตล์นอร์ดิกนะคะ สวยมากๆเลยนะคะ เป็นแบบนะคะ ในการสร้างนะคะ เป็นไอเดียนะคะ สามารถเอาแบบตรงนี้ไปสร้างบ้านได้นะคะ บรรยากาศดีมากๆเลยนะคะ นี่นะคะ อันนี้คือด้านหน้านะคะ เมื่อสักครู่นี้นะคะ ได้ถ่ายด้านข้าง อ่า ไปนะคะ นี่นะคะ บ้านสไตล์นอร์ดิกนะคะ นี้เจ้าของบ้านไม่อยู่นะคะ ก็ถ่ายได้ ด้านนอกนะคะ ก็จะเป็น อันนี้เป็นห้องแต่งตัวนะคะ ของดารานะคะ ก็จะเห็นวิวเขานะคะ บ้านสวยมากๆเลยนะคะ เป็นไอเดียนะคะ นี่นะคะ คือแบบนะคะ สีสวยนะคะ แล้วก็ก่ออิฐนะคะ